สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ และจะเอายังไงต่อ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ โอเค เขารู้สึก ว่า เขารักคุณนะ รัก และหวงแหน และกลัวที่จะเสียคุณไป หรือบางคนเนี่ยจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันอาจจะจบลงแล้ว แต่คำว่าเสียคุณไปในที่นี้หมายความว่า อาจจะแบบไม่ได้คุณกลับคืนมาอีกแล้ว ไม่มีทางที่ จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่า คุณอาจจะไม่ให้โอกาสอะไรเขาอีกแล้ว กลัวคนอื่นจะมาแย่งคุณไป กลัวคุณจะไปรักคนอื่น กลัวคุณจะไปสนใจคนอื่น เพราะว่ามันเหมือนกับตอนเนี้ยเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในตัวคุณแล้ว เขา เสียใจ เขาเจ็บปวด เขาทุกข์ทรมาน ที่รักแต่ทำอะไรไม่ได้ รักแต่รักต้องรักอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเอง ไม่สามารถที่จะแสดงความรักกับคุณ ไม่สามารถที่จะมาบอกรักคุณหรือทำอะไรได้ อย่างที่เขาอยากจะทำ มันเหมือนมี เส้นกั้นระหว่างคุณกับเขา เขาพยายามที่จะเก็บความรู้สึก พยายามที่จะนิ่ง พยายามจะควบคุมความรู้สึกหรืออารมณ์ของเขาให้ได้ มันมีอารมณ์หลากหลายมากเลยนะ ที่เกิดขึ้นกับเขาอะ ทั้งความรู้สึกที่ความรักอะมันมีอยู่แล้ว ความรู้สึกหวง ความรู้สึก หึง ความรู้สึกกลัว กลัวที่จะเสียคุณไป หรือว่าความรู้สึกเจ็บปวดภายในใจ อันเนี้ย คือทุกอย่างอ่ะมันหลากหลายอารมณ์มากๆเลยสำหรับเขาตอนเนี้ยแล้วมัน รุมเข้ามาทีเดียว สิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะสู้นะ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปอ่ะ เขาอยากจะพยายามทำอะไรสักอย่างหรือ take action อะไรสักอย่างเพื่อที่จะ รักษาคุณเอาไว้ เพื่อที่ คุณจะยังอยู่กับเขาหรือว่า คุณอาจจะให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ย ไหน เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะเอายังไงต่อ โอเค เหมือนเขาได้คำตอบในใจแล้วนะ ว่าเขาจะทำยังไง เขาตัดสินใจไว้แล้วเรียบร้อย ตัดสินใจไว้แบบ คือหาคำตอบให้กับตัวเอง ว่าเขาต้องการอะไร เขารู้แล้วว่าเขาต้องการคุณ และต้องการในรูปแบบไหน เขาอยากได้คุณมาเป็นคนรัก และเขาอยากจะจริงจังกับคุณด้วย เขาอยากจะคบหากับคุณ แบบจริงจัง แบบระยะยาว และดูกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆในที่นี้หมายความว่าในฐานะคนรักนะ เขาจะคบคุณแบบในฐานะแฟน ในฐานะคนรัก แบบจริงจัง แบบเปิดตัว แบบที่ทุกคนรับรู้ และ เขาก็จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆ จากคนรักจากแฟนก็อาจจะแบบว่า คือเขาตั้งใจนะ ไม่ใช่อาจจะหรอก แต่เขาตั้งใจเลยแหละ เขาตั้งใจว่า เขาคาดหวังไว้ว่าเขาจะสามารถ แต่งงานอยู่กินใช้ชีวิตคู่กับคุณได้ ในระยะยาวในอนาคต คือ ถ้าเป็นไปได้ก็คงจะหยุดที่คุณเป็นคนสุดท้ายแล้ว คือไม่อยากเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนั้นอ่ะมันก็คงต้องดูไปใน ระยะยาวเนาะ แต่ที่แน่ๆคือเขากลับมาแน่ เขาจะ ทำทุกอย่างอะค่ะ เพื่อให้ได้คุณมา หรือว่าเพื่อให้คุณยอมให้โอกาสเขา หรือเห็นใจเขา หรือ ตอบรับรักเขาอะ เขาจะทำยังไงเอ่ย โอเค เขาจะแสดงความจริงใจให้คุณเห็น แสดงความห่วงใยนะคะ แบบที่คุณตกใจเลยแหละ แบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แบบที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ แล้วก็ เขาจะแสดงความจริงจัง จริงใจ ความมั่นคง ประมาณว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการดูเขา ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเขา ก็ไม่เป็นไร เขาพร้อมที่จะใช้เวลา จะนานแค่ไหนก็ได้ตามใจคุณเพื่อที่จะพิสูจน์ แต่เรามองว่าไม่เกิน2ปีอ่ะ คุณก็น่าจะ เห็นอะไรที่มันแบบชัดเจน จริงๆไม่ต้องถึง2ปี คุณก็ต้องเห็นแล้วอ่ะ คุณก็ต้องเห็นว่า เขาเปลี่ยนไปมาก หรือว่าเขามีอะไรที่ สิ่งที่เขาไม่เคยทำอะ การเอาอกเอาใจ การดูแลเอาใจใส่ ความห่วงใย ความรัก การแสดงออก อะไรต่างๆที่คุณคาดไม่ถึง ที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะเห็นแบบ จนคุณแปลกใจ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เชื่อ ยังไม่เชื่อในทันที คุณอาจจะรู้สึกว่า ก็เขาพยายามจะเอาชนะใจคุณไง เขาก็เลย ต้องแบบทำนู่นทำนี่ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า คุณก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานานอะในการที่จะดูว่าเขาจะเป็นแบบนี้ได้นานแค่ไหน เขาจะดีแบบนี้ได้นานแค่ไหน ผู้อ่านถึงบอกว่าบางคนเนี่ยมันอาจจะกินระยะเวลายาวไปถึง2 ปี แล้วคุณถึงจะเชื่อใจเขา แต่คนคนนี้เขาไม่หวั่นนะ ถ้าคุณจะใช้เวลานานขนาดนั้น เขาก็พร้อมจะใช้เวลาพิสูจน์เหมือนกัน เพราะเขามาครั้งเนี้ยเขามาแบบ ใจเย็นอะ เขาค่อนข้างใจเย็นแล้วก็ อยากให้คุณเห็นความจริงจัง ความมั่นคง ว่าแบบ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกโลเล รู้สึกไม่แน่ใจกับเขาแค่ไหน แต่เขาจะทำให้คุณเห็นว่า เขาจริงจัง เขาไม่เปลี่ยนใจ เขาตัดสินใจแล้ว เขาแน่วแน่ มั่นคง แน่นอน แล้วบางคนเนี่ย มาครั้งนี้นะ อย่างที่บอกอะว่ามันจะ ถ้าคุณกับเขาได้คบหากันแล้วอะค่ะ ได้คบหากัน เขาจะคบกับคุณแบบเปิดเผย เปิดตัว ทุกคนรับรู้ รวมกระทั่งคนในครอบครัวของเขา คือเขาจะพาคุณไปพบพ่อแม่ พบญาติพี่น้อง พบคนในครอบครัว พาไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย พาคุณเข้าสังคมของเขาด้วย นี่คือสิ่งที่เขาจะทำต่อไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วย แล้วก็การกระทำของคุณด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ